ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที
หากจะมีใครสักคนถามว่า ครูหมายถึงอะไร เราก็คงตอบกันว่าครูคือเรือจ้าง มีหน้าที่ส่งลูกศิษย์ให้สำเร็จการศึกษา แต่สำหรับข้าพเจ้าแล้ว ครูเป็นอาชีพที่สามารถทำบุญด้วยการเป็นผู้ให้ในทุกๆวัน ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการที่โรงเรียนสารพัดช่างบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2530 ข้าพเจ้าถามตนเองอยู่เสมอว่า เราจะเป็นครูที่เหมาะสมกับคำว่าข้าราชการได้อย่างไร คุณสมบัติของครูที่ดีนั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร เพราะข้าพเจ้าเริ่มต้นจากการเป็นครูสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ต้องทำงานกับลูกศิษย์ที่มีอาวุโสกว่า และถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาชีพให้ผู้เรียนนำไปประกอบอาชีพอิสระได้ ด้วยความเมตตาของท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ เพื่อนครู ทำให้ข้าพเจ้าผ่านพ้นความเป็นครูในช่วง 4-5 ปีแรกได้อย่างงดงาม เวลาผ่านไปในปีการศึกษา 2536 ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำการสอนนักเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในรายวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ช่วงนั้นข้าพเจ้าจดจำชื่อลูกศิษย์และเรื่องราวที่เกิดจากการสอนได้ทุกคน จัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร เน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะประสบการณ์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้าพเจ้าทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการสอน การดูแลนักเรียนนักศึกษาในฐานะครูที่ปรึกษา และได้รับอนุญาตให้จัดการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาคหกรรมธุรกิจ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2540 มีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันได้เข้าสู่สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ทั้งหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขางานธุรกิจอาหาร และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขางานเชฟอาหารไทย นับเป็นความภาคภูมิใจของข้าพเจ้าอย่างยิ่ง ความเป็นครูของข้าพเจ้านั้น ศิษย์คหกรรมทุกคนจะตระหนักได้ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เอาใจใส่หรือมุ่งมั่นในการพัฒนาให้เกิดศักยภาพด้านวิชาชีพเท่านั้น แต่ข้าพเจ้าจะสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง เพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาทุกด้าน ให้ทุกคนได้สำเร็จการศึกษาตามที่มุ่งหวังไว้ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับเด็กด้อยโอกาสเป็นพิเศษ ท่ามกลางความไม่เข้าใจของหลายๆคน การให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ตั้งครรภ์ในวัยเรียน ปัญหาแม่เลี้ยงเดี่ยวก่อนวัย กลุ่มเสี่ยงการไม่สำเร็จการศึกษาเพราะประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ กลุ่มผู้พิการ และผู้ที่มีความต้องการพิเศษออทิสติก ด้วยเหตุผลเดียวคือ ต้องการให้ศิษย์ได้มีโอกาสอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ไม่เป็นภาระให้ครอบครัว และมีอนาคตที่ดี งานของข้าพเจ้าดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและลูกศิษย์ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลมากมาย ประกอบด้วย เกียรติบัตรรางวัลครูดีเด่นด้านจรรยาบรรณครูประจำปีพุทธศักราช 2549 ปีพุทธศักราช 2550 ปีพุทธศักราช 2554 ปีพุทธศักราช 2559 และปีพุทธศักราช 2561 โดยอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ เกียรติบัตรผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ บังเกิดผลดีต่อทางราชการ สมควรยกย่องเป็นแบบอย่างที่ดี ประจำปีพุทธศักราช 2552 และปีพุทธศักราช 2553 โดยวิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ เกียรติบัตรรางวัลครูสอนดีและทุนครูสอนดี ประจำปีพุทธศักราช 2554 โดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน สสส.เกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2555 โดยคุรุสภา เกียรติบัตรครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2555 โดยคุรุสภา เกียรติบัตรและโล่รางวัล MOE Awards ประจำปีการศึกษา 2557 ระดับดีเด่นประเภทบุคคล สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยกระทรวงศึกษาธิการ เข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรรางวัลครูขวัญศิษย์ ประจำปีพุทธศักราช 2558 โดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี โล่รางวัลครูดีศรีอาชีวะ ประจำปีพุทธศักราช 2560 โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรรางวัล พระพฤหัสบดี ประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2561 โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค ครูผู้จัดการศึกษาและดูแลนักเรียนนักศึกษากลุ่มผู้ที่มีความต้องการพิเศษ ออทิสติก โดยจัดการเรียนรู้แบบเรียนร่วม หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขางานธุรกิจอาหาร และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขางานเชฟอาหารไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ รางวัลที่ได้รับนี้เป็นเพียงเครื่องประกาศความเป็นครูมืออาชีพของข้าพเจ้าเท่านั้น เพราะรางวัลยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าพเจ้า ตลอด 36 ปี 9 เดือนแห่งชีวิตความเป็นครู ไม่มีวันใดที่ข้าพเจ้าไม่มีความสุขกับการได้อยู่กับลูกศิษย์ รุ่นแล้ว รุ่นเล่า เราผูกพันกัน รักกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ข้าพเจ้าไม่มีวันปล่อยมือจากลูกศิษย์ที่ยังไม่สามารถดูแลตนเองได้ ศิษย์ทุกคนเรียกข้าพเจ้าว่าแม่ หลายคนดำเนินชีวิตตามเส้นทางแห่งความเป็นครู เหมือนข้าพเจ้า มีอนาคตที่งดงาม ศิษย์หลายคนมีโอกาสกลับมาร่วมงานสานฝันของการเป็นครู ณ สถานศึกษาแห่งนี้ ทุกวันของการทำงานมีแต่สิ่งดีๆ ให้ข้าพเจ้าจดจำ และจะอยู่ในความทรงจำของข้าพเจ้า ตราบนานเท่านาน คุณความดีมากร้อยคณนา ครูแห่งความเมตตาส่งให้ อัญชลีก่อวิทยา จากจิตตนแห่ อินอ่อนในนวลใส คู่ด้วยดูงาม